สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนจีบสาว <laughs> เกมชื่อ Fuck นะฮะ ไปแล้วหมีมาจากไหนอะ หมีนั่งอยู่บนโต๊ะของคุณ นั่นมันนั่งใช่ไหม <laughs> เรียกว่านั่ง หมีบอกว่าเก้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 า <laughs> เราจะทำอย่างไรกับหมี ปล่อยหมีไป ไม่สนใจหมี กับผลักหมีตก ผลักหมีตกสิครับ โต๊ะกู คุณพยายามที่จะผลักหมีตกออกจากโต๊ะของคุณ ตกแล้วนะ นั่นหมีนั่นหน้าหมีโกรธใช่ป่ะ <laughs> แล้วมันก็บอกว่า อ้าวหมีกินคุณ เพราะว่า เสียมารยาทผลักมันตก เอ้า จุดๆอะไรวะ Game over นี่กูมาจีบสาวกูมาแดกหมี เดี๋ยวให้หมีแดกกันแน่ เห็นหมีหนูไหม เห็นหมีหนูไหม เอ้ยเหี้ยเริ่มใหม่เลย เฮ้อ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ปล่อยหมีไปนะ มันบอกว่านะเก้าเก้า ปล่อยไม่ปล่อยไม่สนใจหมีก็ทำให้หมี ทำให้หมีเศร้า เอ้า กูผลักก็แดกกู ไม่สนใจก็เศร้า มึงต้องการอะไรคะหมี หมีได้เดินออกจาก โต๊ะเราอย่างเศร้า เพื่อที่เพื่อที่ทำให้เราคิดว่าเราได้ทำอะไรลงไป โอเคนะ ออกไปแล้ว คุณไม่สามารถ มีชีวิตอยู่กับตัวคุณได้อีกต่อไป อ้าว หมายความว่าไงวะ <laughs> นี่มันเหี้ยอะไร นี่เกมจีบสาวมึงให้ได้กูคุยกับหมี ไอ้เหี้ย ดูดูนะครับ Dating Simulator สองพันสิบห้า ไอสัตว์แม่งเอาหมีมาให้กูเล่น จะไม่ใช่ยังไง The Girlfriend Simulator นะฮะ ไปกันเลยค่ะ เอาโยริแล้วกัน ฉันดูอ้วนในชุดนี้หรือเปล่า มึงดูอ้วนเหรอครับ กูว่ามันดูผอมนะ Yes ผิด เลือกคำตอบผิด มันบอกว่า ไม่ว่าเราจะเลือกอะไร ผู้หญิงก็จะบอกว่ามันผิดหมด โชคดีกับผู้หญิงทั้งหลาย โอเค มาอีกแล้วครับ แต่คราวนี้ จะเลือก ผู้หญิงที่มัน น่ารัก แล้วก็จริงจัง จะเลือกโยริแหละแต่โยริแม่งนิสัยไม่ดี เอา เซกาแทนแล้วกันเนาะ เวลาจีบสาวนะครับ เราต้องบอกความจริงกับเธอไป เราจะ เราจะเราห้ามโกหกกับเธอ ถ้าเรารักเธอเราก็ต้องบอกความจริงไปใช่ไหมว่าเธออะไม่อ้วน เธอดูดี เพราะฉะนั้นผมก็จะตอบว่า no ครับ แปลกันเลย คำตอบเดิม เฮียไอ้เฮียไอ้เฮียผู้หญิง ผู้หญิง แม่งทำไมมันจีบยากงี้วะมันจีบยากกู มันจีบยากเงี้ยผู้หญิงอ่ะฮะไม่ยังใจตอบโนก็ไม่ได้ตอบเย็ดก็ไม่ได้อะไรของพวกคุณเนี่ยฮะ ถ้าผมว่าการจีบสาวมันยากนี่นะเว้ย ผมไม่หาผู้ชายอะ <laughs> โอเค ผมก็ขอจบวิดีโอลงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ให้กดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อที่ให้ผมเป็นเกย์ในวิดีโอต่อไปครับทุย แล้วผมชื่อ Nopee ก็ขอจบวิดีโอลงแค่นี้ครับไปอ่านหนังสือสอบกลางภาคแล้วเว้ย Nopee เอา